ไม่ต้องไปรอคิวเอายาหมอมากินอีกแล้ว
ค่ะ
เพราะยาโรงพยาบาลเนี่ยอาตมาก็รักษาจังเลยไม่มีรู้เรื่อง
ค่ะ
ปวดหายปวดแล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละ คลิปนี้ลงไปคนรู้จักอาตมาเยอะนะ รู้จักอาตมาเยอะเลยทีเดียวถ้า ใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายใน3 กล่องเนี่ยรู้เรื่อง
ค่ะ
ไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินมาหมดแล้ว กัดกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาล 3-4 เที่ยวแล้ว
ค่ะไม่มีผลข้างเคียง
แต่อาตมารับรองด้วยเกียรติ ของพระองค์หนึ่งนะ ว่า อันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาไม่ว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ดีบูลนี้มาประมาณ
9 กล่อง
9 กล่อง10 12 กล่องละ
12 กล่อง
ใกล้จะหมด12 กล่องละ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลนึงแล้วไปกลับ
ไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่ จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่ เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
ใช่สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับพรนะคะวันนี้พรจะมา สัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็ไวมากๆนะคะตอนนี้พรอยู่ที่
วัดถนนใหญ่
ตอนนี้พรอยู่ที่วัดถนนใหญ่ตำบลถนนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะแล้วก็วันนี้มาสัมภาษณ์หลวงตานะคะที่ท่านทานผลิตภัณฑ์ดีบูลของเราแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะวันนี้เราก็ไปชมตัวจริงฟังเสียงจริงกันเลยนะคะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรโยม
นะคะหลวงตาชื่อว่าอะไรเจ้าคะ
ชื่อจริงชื่อว่ามงคลธรรมปาโล ชื่อเล่นเขาเรียกกันว่าหลวงตายาว
หลวงตายาวนะคะหลวงตาอายุกี่พรรษาเจ้าคะ
อายุทั้งหมด72แต่บวชมา12 ปี
อ๋อบวชมา12 ปีแล้วนะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็อายุประมาณ72 ปีแล้วนะคะหลวงตามาเจอผลิตภัณฑ์ดีบูลของเรานี่ในช่องทางไหนเจ้าคะ
ในช่องทางของ YouTube
อ๋อ ดูใน YouTube แล้วเห็นว่ามีอาการเดียวกันเหมือนกันก็เลยลองโทรมาสอบถามใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ก่อนจะลองก็ลองของบริษัทอื่นดูก่อนมันมาหลายหลายบริษัทกินแล้วรู้สึกว่า ต้องเข้าโรงพยาบาลก็เลย ลองพวกนั้นหายไปก็เลยลองซื้อดีบูลดูอยู่หรือเพราะว่าเหลือแต่ดีบูล ที่โฆษณาอยู่ก็เลยซื้อของ โยมไป
ก็เลยลองตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูลมาทานใช่ไหมเจ้าคะ
แพงก็แพงเขาต้องคิดเท่านั้นแหละ
เจ้าค่ะแล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยหลวงตามีอาการปวดบริเวณไหนเจ้าคะ
ปวดตั้งแต่เอว สะโพก เส้น หน้าขาเนี่ยหน้าตามลงไปเนี่ยปวดหมดเลย
ค่ะ
ทำงานหนักก็ไม่ได้กวาด ยักย้ายยังไม่ได้เลย
เจ้าค่ะ
เพราะว่ามันเป็นมานานแล้วถึง6 ปีแล้วไง
จ้า ค่ะก็คือหลวงตาเป็นกระดูกทับเส้นนะคะปวดหลังสะโพกร้าวลงไปตามขาแล้วก็มีอาการถึงขั้นชาแล้วนะคะแล้วก็ลองทานผลิตภัณฑ์มาหลายตัวแล้วก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่มี
ไม่เห็นผลลัพธ์นะคะ แล้วก็ได้ตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราไปนะคะแล้วก็หลังจากทานแล้วก็มีอาการดีขึ้นแบบไหนบ้างเจ้าคะ
พอกินไป กล่องแรกมันมี5 ซอง
ค่ะ
ก็ฉันไป3 ซองก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นปวดขึ้นปวดขึ้นจนหมด5 ซอง แล้วมันก็เบาปวดลงปวดลงปวดลง
ค่ะ
จากคนเดินไม่ได้5 เมตรเนี่ยกลับเดินได้5 เมตรและเดินได้1 กิโลไปกลับได้สบายกินหมด9 กล่อง
อ๋อหลวงตาฉันไปทั้งหมด9กล่องก็เห็นผลลัพธ์ที่ว่าสามารถเดินแบบว่าไปได้เป็นกิโลได้ไม่อ่อนไม่เมื่อยเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่เหมือนเดิมไม่ปวดเหมือนเดิม
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ไปได้แค่ สลานก็พักผ่อนแล้วต้องพัก
ค่ะ
ครึ่งทางแล้ว
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไปได้สบายรวดเดียว ยืนนี่ยืนรับบาตรนี่ตูดจะห้อยเลยเส้นมันดึง
จ้า ค่ะ
รู้สึกว่ากินยาดีบูนี่เข้าไปแล้วมันก็ อาการเหล่านี้มันก็ค่อยๆคลายไปหายไปเรื่อยๆ จะหายแวบไปเหมือนเทวดามันไม่ใช่อะ
ค่ะ
มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะ ถ้าจะผ่าเนี่ยก็โทษทีเถอะผ่า2 เที่ยวยังไม่หายเลย
ค่ะ
เพราะว่าน้องชายก็ผ่าน้องสาวก็ผ่า นะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรจะถามอีก
ค่ะก็คือหลวงตาก็คือคิดว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาใช่ไหมคะ
คุ้ม ดีกว่าเราไปผ่าไม่หาย
ค่ะเพราะว่าหลวงตาเคยเห็นคนใกล้ตัวอย่างน้องสาวเขาไปผ่าตัดแล้วเขาไม่ได้มีอาการดีขึ้นใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่ดีขึ้นพักเดียว
ค่ะ
แล้วก็ปวดอีกอย่างเดิม
ค่ะ
แล้วไปหมอก็นัดผ่าอีก
ค่ะ
จะดีอีกแป๊บเดียว
ค่ะ
เป็นอย่างเดิม น้องชายก็เหมือนกัน2 ครั้ง
ถือว่าราคาแพงแต่ว่าคุ้มค่ากับที่จ่ายไป
คุ้มค่า คุ้มค่า
ค่ะ
ก็พยายามจะเก็บเงินให้กินเต็มคอร์สนะ
จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันแย่มากเพราะว่าโอ้โหรายได้ไม่มีเลยโยม
ถ้ามีคะแนนสัก100คะแนนกับผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยคิดว่าจะให้กี่คะแนนกับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราคะ
ถึง 95% เลยทีเดียว
สุดยอดนะคะมี100 คะแนนจะให้ 95 คะแนนนะคะแล้วก็นะคะก็ทานแล้วเห็นผลลัพธ์แล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาอยากให้หลวงตานะคะถ้าหลวงตาไปเจอคนที่มีอาการเดียวกันน่ะอยากจะให้หลวงตาช่วยแนะนำหน่อยว่าให้เขา ตัดสินใจกับผลิตภัณฑ์นี้ให้หน่อยเจ้าค่ะ
จ้ะอาตมาถ้าได้พบก็จะแนะนำเขาได้ ทุกคนแหละแต่ว่าบางคนเขาก็ อย่างว่าเนี่ยไม่มีเงิน
จ้ะ
แล้วก็ ทนปวดกันไปอย่างนั้นน่ะ อาตมาก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเขาแล้วเพราะว่าช่วยตัวเองก็ยังไม่ไหวแล้ว
ก็เคยแนะนำอยู่ใช่ไหมเจ้าคะ
เคยจ้ะเคย
ค่ะแต่ว่าบางคนก็เห็นว่าอาจจะเป็นราคาแพงก็เลยยังไม่กล้าตัดสินใจอย่างนี้เนาะ
นั่นแหละ ถ้าคลิปนี้ลงไปคนรู้จักอาตมาเยอะนะ รู้จักอาตมาเยอะเลยทีเดียวถ้า ใครเห็นแล้วก็เป็นโรคนี้แล้วก็จงเชื่อเถอะว่า ภายใน3 กล่องเนี่ยรู้เรื่อง
ค่ะ
อาการจะเบาลง ค่อยเบาลงเบาลงเบาลง มันก็ไปเรื่อยๆเบาลงไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ว่า เศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยการเงินก็แย่หน่อย เราก็ ไม่ทันก็ต้อง งดไปหน่อยนึงแล้วก็เมื่อเงินทันก็ ซื้อใหม่อย่างเงี้ยน่ะ
ค่ะ
ก็ไม่กินอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นกินมาหมดแล้ว กัดกระเพาะจนเข้าโรงพยาบาล3-4 เที่ยวแล้ว
ค่ะหลวงตาเคยไปรักษาแบบไหนมาบ้างที่มันไม่เห็นผลเลย
คือก็กินยานี่แหละ กินยาของ บริษัทลำปางมั่งขอนแก่นมั่งยาเม็ด ลูกกรมั่ง สารพัดอ่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันนะ
ค่ะ
แพงเหมือนกันก็ตกเม็ดละ10 บาท20 บาทอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่เห็นผลลัพธ์ใช่ไหมเจ้าคะ
มันเห็นนะแต่โรคกระเพาะมันตามมา
อ๋อค่ะ
มันไปไม่ได้
แล้วหลวง ตาทานผลิตภัณฑ์ดีบูลเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมมันกัด
ไม่มีจะโยมไม่มีไม่กัดกระเพาะไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
ดีมากดีมากตัวนี้ดีมากเลยเพราะว่าไม่กัดกระเพาะ ดีสำหรับที่คนไม่เป็นโรคเป็นโรคกระเพาะ แต่ถ้าว่าคนไม่เป็นโรคกระเพาะก็ไปอีกอย่างหนึ่งแล้วแต่เขา
ค่ะ
นะ
อันนี้ไม่มีผลข้างเคียง
แต่อาตมารับรองด้วยเกียรติ ของพระองค์หนึ่งนะ ว่า อันนี้เขาไม่ได้จ้างมาไม่ได้วานมาว่าอะไรเพราะว่าเราใช้ดีบูลนี้มาประมาณ
9 กล่อง
9 กล่อง10 12 กล่องละ
12 กล่อง
ใกล้จะหมด12 กล่องละ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นเดินได้ประมาณกิโลนึงแล้วไปกลับ
ตอนนี้ไปบิณฑบาตได้หรือยังเจ้าคะ
บินได้แล้วโยม
ค่ะ
บินได้แล้ว
ถือว่าสุดยอดแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาเห็นผลลัพธ์ได้ขนาดนี้นะคะ
คุ้มราคาดีมากเยี่ยม
ค่ะ
แต่ว่า มันก็ สำหรับ ลงทุนก้อนเดียวอ่ะ ไม่ต้องไปรอคิวเอายาหมอมากินอีกแล้ว เพราะยาโรงพยาบาลเนี่ยอาตมาก็รักษาจังเลยไม่มีรู้เรื่อง
ค่ะ
ปวดหายปวดแล้วก็เป็นอีก
ค่ะ
หมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีกอย่างนั้นแหละ
สุดท้ายมาจบที่ผลิตภัณฑ์ดีบูลนะ
จ้าสุดท้ายมาจบที่นี่แหละก็คิดว่าจะกินต่อไปจนกว่ามันจะหายนั่นแหละ
ค่ะตอนนี้ถือว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะที่อาการดีขึ้นขนาดนี้
ก็ประมาณ 50% แล้วโยม
ค่ะ
ดีขึ้นมาก
ค่ะ อยากจะให้หลวงตาช่วยบอกหน่อยนะคะว่าไม่ได้ถูกว่าจ้างไม่ได้เป็นหน้าม้า
ไม่ จะเป็นได้ยังไงคนขายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาตมาอยู่นี่ เขาขอสัมภาษณ์ก็ขอมาเลยให้ความจริงได้เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องความจริง อาตมาไม่จนพอที่จะต้องไปรับจ้างหรอกพระรับจ้างได้ที่ไหนแล้ว
ใช่ เห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะก็อยากจะ มาแชร์ประสบการณ์นะคะอยากจะมาบอกกับคนที่มีอาการเดียวกันได้ลองตัดสินใจกับผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะค่ะ
ยินดีด้วยถ้าใครตัดสินใจมาทางนี้นะ ขอส่งเสริมด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามันได้ผลจริงๆ ถ้าไม่ได้ผลอาตมาไม่กล้ารับรองหรอก เพราะอาตมาก็ ทุกวันนี้ก็ไม่ปวด
ค่ะ
แต่เดินระยะทางกิโลนึงเนี่ยไปกลับก็ปวดบ้าง
ค่ะแต่ก็ดีกว่าเยอะเลยใช่ไหมคะ
โอ้ธรรมดาเดินกิโลนึงพัก 3-4 เที่ยวเลย
แต่ก่อนที่จะได้ทานอ่ะหลวงตาเดินได้ขนาดไหน
ก็บอกว่าแค่นี้แค่โบสถ์เนี่ยต้องพัก2 เที่ยวอ่ะพักเที่ยวหนึ่งอ่ะกลางๆอ่ะ
มันจะอ่อนแรงไปเลยใช่ไหมเจ้าคะ
มันจะเดินไม่ไหวเลยตูดมันเตี้ยลงเลยอ่ะ
ค่ะ
มันดึงอ่ะเส้นมันดึงอ่ะ
ถือว่าได้ชีวิตใหม่ไหมเจ้าคะ
ก็เหมือนถ้ามันหายไปเลยก็จะได้ชีวิตใหม่อ่ะนะ
ค่ะ
แต่ก็นี่ก็มา 50% แล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้ากินไปอีก สักพักหนึ่งสัก นั่นก็คิดว่าคงจะหาย
ค่ะ
คิดว่าหายขาดแน่ๆเลย
ค่ะ
ขอให้ดีบุญก็ คงคุณภาพตัวยาไว้เหมือนเดิมก็แล้วกัน
ค่ะ
นะทาง ผู้กินจะได้มีความสุข
ค่ะ
แล้วก็หายจากโรคภัยตัวนี้มันทรมานมากจริงๆแล้วเป็นกันเยอะจริงๆโยม
ใช่เจ้าค่ะโรคนี้เป็นโรคของผู้สูงวัยนะคะน้ำในไขข้อเขาเสื่อมสภาพนะเจ้าค่ะค่ะแล้วก็ทรมานมากๆเลยใช่ไหมเจ้าค่ะ
ทรมานมากโอ้ลุกโอยนั่งโอยนี่ เอายืนลุกไม่ได้เนี่ยเอามือยันในด้านแล้วด้านอีก
อ๋อนี่แหละคะเกิดจากที่ว่าแบบจะลุกเอา
ลุกแล้วเอากำปั้นดันไปอ่ะ
จนมือด้าน
เนี่ยด้านจนเอามะนาว ถูจนเหลือบางเนี่ยมันก็หนาตึ๊บเลย
ค่ะ ตอนนี้ก็คือช่วยตัวเองได้ลุกได้นั่น
ได้สบายไม่ต้องมีคนมายุ่ง